สวัสดีครับพบกับผมแบงค์สกอร์ไทยแลนด์นะครับถ้าใจถึงก็ไปถึง วันนี้ เราจะมาดู คลิปใหม่กันนะครับ ชื่ออะไร ชื่อมันชื่ออะไร
ชื่อแหวน
ชื่อแหวนนะครับเรามาดูคุณแม่แหวนนะฮะที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่คือแม่แหวนนะครับ ซึ่งตั้งท้องมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็ถึงกำหนดที่จะคลอดแล้ว นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าขา ของลูกก็เริ่มจะโผล่ออกมาแล้วก็น้ำคำเริ่มแตกแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้แบงค์สกอร์ไทยแลนด์จะพามาดู การเกิดลูกของงัวหรือคุณแม่แหวนนี่แหละนะครับ ผมเชื่อว่า อีกคลิปหนึ่งที่ว่าหลายๆคนยังไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้เจอนะครับวันนี้ก็จะให้ดูกัน เต็มๆนะครับ ชื่อว่าแม่แหวนนะครับ แม่แหวน เกิดลูกกลางทุ่งนา นะครับกับ แบงค์สกอร์ไทยแลนด์ถ้าใจถึงก็ไปถึง ซึ่งงัวตัวนี้ก็เป็นงัวของคุณคาวบอยยูนนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะเดินทางกลับแต่วันนี้เป็นอะไรที่ว่า Amazing มากโชคดีมากครับที่ได้เจอได้เห็น นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า จะเกิดลูกมาเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับเพราะว่าการธรรมชาติอย่างเงี้ยเกิดเองตามธรรมชาติไม่สามารถอุลตราซาวด์ได้เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าลูกน้อยที่จะเกิดมาใหม่หรือสมาชิกใหม่ที่จะเกิดมาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตัวผู้หรือตัวเมีย นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าการที่เราเลี้ยงวัวมาเป็นแรมปีเนี่ย ผลกำไรต่อยอดของมันก็คือลูกงัวน้อยนี่เองนะครับที่จะเกิดมาเนี่ยเมื่อลูกงัวน้อยที่มันเกิดมาเนี่ยมาเป็นยอดเป็นกำไรให้เราเขาเรียกว่าเราเลี้ยงต่อยอด ตอนนี้เราได้ผลกำไรออกมาเป็นลูกงัวซึ่งจะเกิดอีก1 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันเต็มๆนะครับ นี่ฝูงวัวที่ว่า ผมแบงค์สกอร์ไทยแลนด์ถ้าใจถึงก็ไปถึงได้ติดตามอยู่ 2-3 วันนะครับเฝ้าติดตามเฝ้าดู ในการ พามันไปกินหญ้า พฤติกรรมของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ คาวบอยนะครับคาวบอยยูนกันหน่อยเจ้าของวัวนะครับ คุณคาวบอยครับ
ครับผม
วัวตัวนี้เลี้ยงมาใช้เวลา กี่ปีแล้วครับ
ก็ปีหนึ่งมันจะให้ลูกครั้งหนึ่งครับ
ปีนึงให้ลูกครั้งหนึ่งแล้วคุณแม่แหวนนี่อยู่กับเรามากี่ปีแล้ว
อยู่มา2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วแล้วก็มันตั้งท้องมา
ทุกปีครับ
ทุกปีได้ระยะหนึ่งถูกไหมฮะเหมือนตัวนี้ก็ตั้งท้องมาได้ระยะหนึ่ง
ครับผม
ก็ผมสังเกตเห็นว่าคุณคาวบอยก็จะเดินดูเป็นพิเศษแล้วก็ใกล้ชิดเป็นพิเศษทุกครั้งที่พาไปกินหญ้าว่ามันตั้งท้องแล้วแล้วมันก็จะเดินช้ากว่าเพื่อน
ครับ
นะ รู้สึกยังไงบ้างครับได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
ก็ดีใจครับดีใจครับ
นะ และตั้งชื่อให้มันว่า
ตอนนี้อะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะนึกอยู่ครับว่าตั้งชื่ออะไรดีแม่ชื่อแหวน
แม่ชื่อแหวนนะฮะ นี่คือคุณคาวบอยนะครับคาวบอยยูน ซึ่งจะได้กำเนิ สมาชิกใหม่ของวัวที่ว่าตัวเองได้พามัน ไปกินหญ้าทุกวันแล้วก็เดินเฝ้าเดินดูทุกวันให้กินน้ำทุกวัน มีความรู้สึกขนาดผมเองแค่มาอยู่แค่ 2-3 วันนะผมยังมีความรู้สึกเองว่าผูกพันเพราะฉะนั้นคุณยูนเองเนี่ยคาวบอยยูนเนี่ยเขาอยู่มาเป็นปี2 ปีแล้วเพราะฉะนั้นความผูกพันต้องเยอะกว่าผมแน่นอนถ้าเกิดว่ามีสมาชิกใหม่ เกิดขึ้นสักหนึ่งตัวเนี่ยแน่นอนครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีใจมากๆนะครับ หลังจากนี้ไปเราก็รอดูการกำเนิดการเกิดของมันนะครับ
เอางี้ดีกว่าครับ ถ้าเป็นตัวเมียผมให้ชื่อน้องสร้อย ถ้าเป็นตัวผู้ชื่อไอ้ทองครับ
ถ้าเป็นตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้ให้ชื่อว่าไอ้ทองถ้าเป็นตัวเมียให้ชื่อว่าไอ้สร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระหว่างสองตัวเนี้ยใครจะเป็นถือกำเนิดออกมานะแต่ดูจากสีหน้า คุณยูนนะคาวบอยยูนได้อย่างชัดเจนว่ามีความสุขมากแล้วก็ happy มากดีใจมากที่งัวจะเกิดขึ้นมานะครับตอนนี้ปล่อยมันเดินเล่นธรรมชาติแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเบรกหน้าครับตอนที่มันกำลังจะเกิดนะครับ เดี๋ยวดูอย่างช้าๆชัดๆนะครับ นี่ครับคือคุณแม่แหวนนะ คุณแม่แหวน นะครับ ซึ่งจะให้กำเนิดลูกใหม่นะครับ ลูกตัวใหม่ขึ้นมานะครับถ้ามองให้ดี นะครับ ด้านหลังเนี่ยน้ำนอนแล้วครับ